ยุสามสิบห้า
อุ้ยห่างกันนิดเดียวเองพี่
ช่วงนี้เขากำลังเป็นที่นิยมผู้หญิงแก่นิดนึง
เออ
ใช่ไหมคุณพี่ ทำไมถึงได้รับความเออเสียงกรี๊ดกร๊าดจากแฟนคลับเพราะล้วนเป็นผู้หญิงแก่ทั้งสิ้น
อุ้ย อันนี้ก็ตรงไป
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามปีแล้ว
ครับผม
คิดยังไงถึงอายุยี่สิบสามปีครับ
ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับพอดีมันก็ต่อมาจากยี่สิบสองนะฮะผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ รู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านไปเราเราเติบโตขึ้นโตขึ้นเยอะไหมฮะ
รู้สึกว่าแก่มากนะตอนนี้
เหรอ
ฮะ
อะไรโต วุฒิภาวะ
เออ
ปีที่แล้วเหมือนปีเป็นปีที่ทำงานเยอะมาก
ใช่ครับผมรวมไปถึงเดี๋ยวปีนี้ก็เป็นปีที่ทำงานเยอะมากเหมือนกันคือคือคือแต่ละปีที่ที่มันผ่านไปเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีเรื่องราวในชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็เราได้ทำงานอะไรที่มันแบบท้าทายมากขึ้นอยู่ตลอดเวลานะฮะก็รู้สึกแต่ละปีก็เลยโตโตขึ้นเยอะปีที่แล้วสีสีผมไม่ไม่แบบว่าแทบจะไม่ซ้ำกันเลยนะฮะปีนี้ก็คิดคิดอยู่เหมือนกันนะฮะ
เออเออ จะเริ่มทำเป็น
ว่าจะโกนหัวแบบนี
ปี เอาสิ้
นะฮะ
ส่งแม่ชี
เออ
งานก็จะท้าทายขึ้นเรื่อยๆปีหน้าน้องแกงจะเริ่มลงไปไปล่าหมีแล้วนะคะ
เออ
จะเข้าป่าล่าหมีเพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเอง
เออ ถูกต้องนะฮะจะบ้าเหรอ
นะคะ ยี่สิบสามปีที่ผ่านมานะคะเป็นน้องที่น่ารักนะคะเป็นสามีที่น่ารักนะคะ
ครับผม
สคริปต์ก็เขียนมาอย่างนี้
เออตามสคริปต์เป๊ะเลยเนี่ย
เป็นเด็กดีแบบนี้นะคะ อะไรนะฮะ ข้ามบ้างก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ครบความ แต่ที่น้องเป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กดีอย่างนี้นะคะมีบุคคลสำคัญนะคะที่เรียกว่าเป็นเออ เป็นคนสำคัญน่ะเออแล้ววันนี้วันเกิดน้องเนี่ยต้องต้องมาอวยพรกับเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเชิญอีกครั้งหนึ่งเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะ อ่าแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะมาเต้นเพลงคุณและคุณเท่านั้นอีกหนึ่งรอบนะคะแข่งกับน้องนะคะสวัสดีค่ะ เปิดไฟ เปิดบ้านเปิดบ้านคู่ นะคะอ่าโอเค อ่าในโอกาสนี้นะคะแสดงความ วันวันเกิดของเราเราต้องนึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราให้มากๆนะคะอ่า น้องแกงมอบพวงมาลัยแล้วก็เกียร์ออโต้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ
ผมเกียวโต้มาด้วย
เดี๋ยวมอบก่อนแล้วค่อยอวยพรเนาะนะ
ดูไปงานเอ่อซุปเปอร์ราชการเข้ามาเลยครับ
บอกก๊อตให้หยุดร้องครับ
เบาเพลงนิดนึง
อ่าครับผมครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดลูกชายนะครับ สุดที่รัก รักที่สุด นะครับ มีสามลูกนั่นแหละ รักทั้งหมดสามลูกเลย แต่วันนี้เป็นคิวของลูกคนกลาง น้องแกงส้มนะครับ ธนทัศน์ชัยอัด เป็นทางการมากก็ พูดให้ครบนะ อ่าวันนี้นะครับก็ในวันเกิดของลูกเนี่ย พ่อ ในฐานะที่เป็นพ่อ นะครับ พ่อก็จะพูดแบบพ่อ นะขอให้ลูก มีสุขภาพแข็งแรงก่อนเลยนะครับ เพราะว่ารู้ว่าช่วงนี้ลูกงานเยอะนะครับ ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เหมือนที่เคยผ่านมา และ ให้ดีขึ้นไปอีก และให้ลูกทำงานทุกชิ้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเพลงเรื่องการแสดงหรืองานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ลูกต้องทำ และขอให้ลูกรักษา ความดีรักษา สิ่งที่ลูกตั้งใจจะทำให้ คนฟังคนชม ทำให้ดีที่สุด ตอบแทน ให้ดีที่สุด เพราะ บุคคลเหล่านั้นก็เป็นบุคคลที่มีพระคุณกับเราส่วนหนึ่งนะครับก็ขอให้ลูกดำเนินชีวิตแบบนี้ไป อย่าง อยู่ในศีลในธรรมนะครับ และพ่อก็ขอให้ลูก มีความสุขความเจริญมากๆนะสุขภาพแข็งแรง นะครับ และพ่อจะเป็นกำลังใจให้ลูกตลอดชีวิต
โอ้ โอเค อาเชิญคุณแม่บ้างค่ะ
มาใกล้ๆ มันผ่านมาเร็วจังเลยปีหนึ่งปีที่แล้ว <coughs> นะคะเร็วมาก จากเด็กที่แม่เคยส่งไปเรียนอนุบาลอ้วนๆเดินตาม ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกทุกครั้งที่ไปส่งน้องแกงจะบอก นั่งแม่นั่งแม่อะไรก็จะต้องนั่งแม่เพราะว่ามันหมวดนั่งตักแม่ตลอด จนวันหนึ่งคุณครูเดินมารับที่รถแล้วบอกว่าแกงเดี๋ยวน้องก็คอหักหรอกเพราะตอนนั้นแม่จะคลอดทุกทีแล้ว ตั้งแต่นั้นมาน้องแกงไม่กล้านั่งตักแม่อีกเลย เพราะว่ากลัวน้องคอหัก เอ่อ ยี่สิบสาม ปีแม่ ไม่ค่อยห่วงน้องแกงนะปีนี้เพราะว่าจากที่คุยกับน้องแกง น้องแกงรู้จักวางแผนชีวิต แล้วก็ ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี ทุกสิ่งอย่างแกงทำเนี่ยทำแกงจะบอกอยู่เสมอว่าแกงอยากให้พ่อกับแม่สบาย เอ่อ ก็เลยมีความรู้สึกว่าน้องแกงโตเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างมีคุณภาพ เอ่อ สำหรับน้องแกงเนี่ยนะคะ เวลาที่น้องแกงพูดหรือน้องคิดน้องแกงจะพูดกับแม่เสมอเลยว่า แม่ต้องมีเหตุผล บางบางครั้งกับน้องจินแม่ก็ต้องมีเหตุผล มันก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่ค่อยห่วงน้องน้องแกงเพราะน้องแกงเป็นเด็กดีมาตลอด แม่ก็ขอให้วันเกิดของลูก ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดดีทำดีแบบเนี้ยเป็นที่ชื่นใจของทุกๆคนดีอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ห่วงที่สุดคือเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าว่างแทนที่จะได้พักก็จะทำเพลง เพราะว่าเพลงเป็นชีวิตจิตใจมาก บางทีแม่โทรบอกแกงนอนบ้างนะคะลูกครับครับ แต่ก็ไม่ได้นอนหรอกค่ะ เพราะแม่รู้ว่าทำเพลงต่อ นะคะ ต่อไปนี้ก็พักผ่อนเยอะๆ งานมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพต้องแข็งแรงไว้ก่อนนะคะลูก นะคะ เอ่อสำหรับทุกสิ่งอย่างวันนี้ ทุกดวงใจที่มาอยู่ในวันนี้ก็เพราะว่า มีน้องแกงเป็นศูนย์รวม มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่หลายๆหัวใจมารักคนคนเดียวกัน แม่ก็ไม่เคยคิดหรอกนะคะว่าเออ ลูกแม่ก็จะทำวันหนึ่งอ่ะลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วทำให้ทุกๆหัวใจอ่ะมารักคนคนเดียวกัน ความรู้สึกของพ่อกับแม่ที่มองมาเนี่ยมันบอกไม่ถูก มันมีความรู้สึกว่า เออมันปลื้ม ทุกอย่างที่ทุกคนทำให้ลูกแม่ก็อยากจะมีส่วนร่วมมือในการทำให้ลูกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางอารมณ์แม่ก็คือแม่ บางอารมณ์แม่ก็คือแก๊งสตาร์เหมือนกันนะคะ นะคะรักรักลูกแล้วก็รักทุกๆคนที่รักลูกแม่ด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
อ่าขอน้องขนมจีนนิดนึงได้ไหมครับน้องขนมจีนอยู่ไหนเอ่ย ไม่ได้เลยเหรอ
อ่า
อ๋อโอเค น้อง
ไม่ได้ไม่ได้เขา
น้องขนมจีนอยู่ในห้องน้ำ
เอา เอาค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เอายัง Happy birthday to you Happy มาแล้วค่ะ Happy อ่ะลองลองไปเรื่อยๆค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เอาถึงแล้วเป่าไปให้แล้วค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อันนี้ก็อย่าเพิ่งเป่าสิมันก็ดับหมดสิ ค่ะแล้วไฟจากไฟแช็กได้ได้ไหม้นิ้วโป้งดิฉันไปแล้วด้วยค่ะ แฟนคลับทุกคนช่วยช่วยช่วยกั้นหายใจแป๊บนึงค่ะ Birthday to you. Happy birthday to you. เย้ นี่ ไอตอนจะติดก็ไม่ติดนะคะ ตอนเป่าจะให้ดับก็ไม่ดับนะคะ อ่าโอเคเอาพี่แกงพี่แกงถือถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เราจะนำความขนมจีนของคุณพ่อคุณแม่ด้วย